สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมเริ่มที่ลงสีรองพื้นไปก่อนคลิปนี้ผมไม่ได้สเก็ตแบบนะครับเนื่องจากว่าลูกค้า เขาไม่ได้ซีเรียสในการ วาดแบบเท่าไหร่แล้วแต่ผมนะครับผมก็เลย สบายๆคลิปนี้เริ่มที่จากลงสีพื้นนะครับลงสีพื้น background ข้างหลังออกเป็นโทนสีเหลืองๆอ่อนๆอมส้มหน่อยนะครับแล้วก็ตัดเส้นด้วย พู่กันพิเศษนะครับเรียบร้อยเป็นสีน้ำตาลนะ ตอนนี้ก็กำลังลงสีรองพื้นในส่วนขององค์พระพิฆเนศนะครับ ตัวองค์พระพิฆเนศนี่เป็นโลหะนะครับน่าจะเป็นโลหะทองเหลือง ฉะนั้นการเขียนรูปนี้เนี่ย เราจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ของภาพยังไงให้รู้สึกว่า องค์พระพิฆเนศนี่เป็นโลหะนะครับซึ่งมันก็มี เทคนิคเคล็ดลับอยู่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยๆดูกันไปนะครับเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังนะครับเราก็ลงสีในส่วนนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ พระพิฆเนศรองพื้นว่าตรงไหนเป็นแสงเป็นเงาเราก็แบ่งสีแบ่งเงา ให้เรียบร้อยนะครับ จนทั่วทั้งองค์พระพิฆเนศเลยนะครับ รูปนี้ผม จะวาดในส่วนของ background นี่ในภายหลังนะครับ เพราะว่าในส่วนของ background นี่ผมไม่ได้เน้นรูปนี้ผมไม่ได้เน้นส่วนพื้นบรรยากาศมากเท่าไหร่ เพราะว่า ลูกค้าเองที่ ออเดอร์มาให้วาดเนี่ยเขาอยากจะให้เน้นในส่วนของพระพิฆเนศนะครับ ก็เลยเว้น ในส่วนของ background นี้ไว้ทำทีหลัง ก็เติมสีลงไปให้เต็มนะครับในส่วนของ สีรองพื้นในส่วนขององค์พระพิฆเนศนะครับ สีตรงนี้ในส่วนขององค์พระพิฆเนศนี่ผมจะผสมเป็นเฉดสีไว้ในกระปุกนะครับเพื่อ ในการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราอยากจะลงสีคัดน้ำหนัก แสงน้ำหนักเงานี่มันก็จะมีสีในส่วนที่เราผสมไว้อยู่ มันจะทำให้การทำงานนี่ง่ายขึ้นไม่ต้องมาปวดหัวในการ ผสมสีใหม่ มันจะทำให้การคุมสีของ องค์พระพิฆเนศเนี่ย หรือภาพที่เราวาดนี่ เราคุมสีได้ง่ายขึ้นนะครับนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ครับหลังจากที่เราลงสีรองพื้นในส่วนองค์พระพิฆเนศเสร็จเนี่ย ก็ค่อยๆคัดแสงน้ำหนักแสงที่เป็น ส่วนสว่างของ องค์พระพิฆเนศนะครับ ดูจากแบบนะครับพยายามงาน realistic เนี่ยสำคัญคือแสงเงา แล้วก็ความจริงจังของแบบนะครับ เราต้องดูในส่วน แสงเงาแล้วก็ลักษณะของแสง ที่ตกกระทบมายัง วัตถุนะครับ ก็ค่อยๆสังเกตแล้วก็ค่อยๆวาดไปทีละส่วนละส่วนนะครับ น้ำหนักนี่เราต้องค่อยๆคัด ขึ้นทีละหน่อยนะครับอย่าเพิ่ง ผสมสีให้มันสว่าง จ้าไปเลยทีเดียวหรือว่าจะให้มันเข้มไปเลยทีเดียวนี่ไม่ได้นะครับสังเกตตอนที่ผมลงสีรองพื้นไว้เนี่ย ในส่วนขององค์พระพิฆเนศเนี่ย ผมจะลงสีแบบกลางๆนะครับ ลงสีแบบกลางๆและทีนี้ค่อย มาคัดน้ำหนักเงาน้ำหนักแสงขึ้นทีละหน่อย ในส่วนนี้ ผมไปเก็บในส่วนของ background แล้วนะครับเก็บรายละเอียดในส่วน background แล้วก็คือเขียนบรรยากาศพวกก้อนเมฆ คลื่นน้ำ ภูเขาระยะไกลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเขียนบรรยากาศ background เสร็จตัวนี้ก็มาเก็บในส่วนของ รายละเอียด พระพิฆเนศต่อนะครับ ก็เก็บแสงคัดแสงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ วัตถุ สำคัญนะครับส่วนของที่เราจะวาดยังไงให้มีความรู้สึกว่าเป็นโลหะเนี่ย อันในส่วนของโลหะเนี่ย มันจะมี ข้อสังเกตอยู่ตัวอย่างหนึ่งคือ ส่วนที่เป็นแสงเงาเนี่ยมันจะมี เงาเข้มจัดแล้วก็ส่วนที่เป็นแสงไฮไลท์ก็คือแสงสว่างจ้าเนี่ย จัดนะครับมันจะมี น้ำหนักสองน้ำหนักเข้มกับสว่างนี่ตัดกัน มันจะให้อารมณ์ของ ความเป็นโลหะได้มากนะครับสังเกตดูทุกคนลองสังเกตดูนะครับ สิ่งที่มันเป็นโลหะที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นพวก แก้วนี่ก็เหมือนกันไม่ใช่โลหะแต่มันจะมีความมันวาวเนี่ยวัสดุอะไรที่มีความมันวาวเนี่ย มันจะมีแสงกับเงาตัดกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ พวกโลหะที่เป็นอลูมิเนียมอะไรที่เป็น โครเมียมอะไรพวกนี้นะครับ ทองเหลืองทองลองไปสังเกตดูนะครับ มันจะมีแสงเงาตัดกันค่อนข้างชัดเจนนะครับส่วนไฮไลท์นี่จะวิ่งขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็มาเก็บดีเทล รายละเอียดนะครับ ในส่วนของที่เป็นเขาเรียกอะไรครับเข็มขัดหรือเปล่านะครับ แตะแสงไฮไลท์ขึ้นนะครับ ให้มันวิ่งวิ่งวิ่งวิบวับวิบวับ มันจะให้อารมณ์ความรู้สึกเป็นโลหะนะครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมลงเป็นช็อตวิดีโอไว้วาดสิงโตเนี่ยจะเป็นภาพที่เป็นสัตว์มีขน อะไรที่เป็นขนเป็นเส้นผมอะไรเนี่ยมันจะมีลักษณะการเขียน เทคนิคการวาดที่แตกต่างกับ วัตถุที่เป็นโลหะนะครับ ตอนนี้ก็มาวาดดอกบัวนะครับ ในส่วนขององค์พระพิฆเนศนี่ผมวาดเสร็จแล้วนะครับก็มาวาดในส่วนขององค์ประกอบ ให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้ผมจินตนาการให้ลูกค้าเองเขาไม่ได้สั่งมานะครับแต่ว่า ผมก็จินตนาการใส่ให้เขาให้มันมีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับให้มันมีบรรยากาศ ภาพ ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ลืมบอกไปครับ เทคนิคภาพนี้ที่ผมใช้นี่สีจะเป็นสีaclylicนะครับ วาดอยู่บนเฟรม ขนาด 40x60 เซนติเมตร ผ้าใบแคนวาสนะครับ เป็นเทคนิคที่ผม ถนัดและก็ใช้วาดอยู่ประจำก็คือสีaclylicนะครับ